สวัสดีครับ ลูกค้าส่งปืนมาให้แก้อีกแล้วนะครับ <coughs> อาการนะครับนกไม่ล็อกนะครับ แล้วก็เหนี่ยวแล้วนะครับ ยิงรัวนะเป็นออโต้เลยนะครับ ปืนผ่านการ ฟิตติ้ง มาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ อะไรบางจุดใส่น้ำยานะครับ กันคายไว้นะ เดี๋ยวเรามา อันนี้ผมรื้อนะครับ แล้วก็เก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับ อันนี้ก็ทำสีใหม่นะครับ อาจจะแบบ อันเดิมมามันไม่เนียนนะครับ มันเป็นรอย ก็เลยพ่นดำลอกสีแล้วก็พ่นดำให้เขาใหม่นะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ เพราะว่า ฟิตติ้ง เสร็จไปหมดแล้ว เหลือประกอบอย่างเดียวนะครับ <coughs> ขออภัยฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่าครับ ครับ ชุดบนเรายังนะ เอาชุดล่างก่อนนะครับ อันนี้ก็ สี่จุดสาม นะครับ เฟรมมารุอินะครับ เฟรมกลางผมขอแยกโซนก่อนนะครับใส่จระบีนิดนึงนะครับ <coughs> ชุดตอกวาล์วนะครับ ขาตัวเนี้ยมันยาวเกินนะครับ เวลาเขาใส่อ่ะมันยาวมันไปขูดกับข้างในนะครับ ก็ตะไบออกแล้วก็เก็บมุมนะครับ ใส่จาระบีช่ำๆมาเลยนะครับ มาครับ มาประกอบกันต่อเลยดีกว่าครับ ไป แหนบสามชายนะครับ หลังอ่อนก็แก้ให้แล้วนะครับ ชุดบนครับ อนาคตข้างหน้าอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้ ปักไกด์นะครับ แล้วก็รูฮอปตรงนี้มัน ถ้าสไลด์มันขยับเดินหน้าถอยหลังได้ อาจจะต้อง เปลี่ยนฮอปนะครับ เพราะรูมันใหญ่เกินนะครับ แม็กที่ใช้ test นะครับ ผมใช้เป็นแม็ก จีนนะ เพราะว่า ลูกค้าไม่ได้ส่งเอ่อแม็ก มาด้วยนะครับ O-ring หายนะครับ อ่ะเอาแค่นี้พอแล้วกันครับ เอาแค่ test เนาะ เพราะว่า O-ring หลุดหายไปแล้วนะครับ test นะครับ ก่อนส่งลูกค้านะครับ Hicapa นะครับ สี่จุดสาม ครับ ใส่ช็อตนะครับ ลูกหมดสไลด์ไม่ค้างนะครับ